หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีบริ้งค์ไบรท์วันนี้พ่อแบงค์จะมาถ่ายคลิปทรายดูด เนี่ยทรายตรงนี้มันดูดมือเราลงไปได้เลยนะ
ไม่เห็นดูดได้
ไม่เห็นดูดเลยเหรอ นี่ตามพ่อแบงค์มาสิพ่อแบงค์จะพาไปดูทรายดูด ตรงนั้นนะครับจะมีรถบ้านอยู่คันหนึ่งตรงนั้นมีทรายดูดด้วยนะ แล้วเด็กๆเห็นก้อนเมฆไหมก้อนเมฆสีขาวๆอ่ะหูใหญ่มากเลยอ่ะ ก้อนเมฆนี่ ไม่เป็นจับลองจับดูสิมันนุ่มๆเลยนะ อุ้ย อ๋อมันเป็นฟองน้ำมันเป็นฟองสบู่ อุ้ยมันดูดมันดูดหรือว่าอันนี้คือทรายดูดอุ้ยมันปิวทุกคนถ้าเราโยนมันปิวเลยอุ้ยปิวไปแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องไปดูทรายดูดไม่ใช่เหรอ ไปดูกันไหมไปทางนี้เลยครับนี่พ่อแบงค์เจอแล้ว อ้าว นี่มันขนมสแน็คแจ็คนี่นะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ไงเนี่ย เรามาทานกันไหมล่ะโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามากินขนมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มกันก่อนเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไปดูทรายดูดกินกันก่อนเลยครับ นี่อร่อยไหม เด็กๆชอบเลยใช่ไหมนี่เป็นขนมโปรดของบริ้งค์ไบรท์เลยนะยังไม่หมดนะทุกคนเขามี2รสชาติเลยนะอันนี้นะครับสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน เอาไปเลยถือไปเลยครับระหว่างทางที่เราไปดูทรายดูดเราจะถือขนมไปด้วยไปทางนั้นเลยครับนู่นน่ะแม่กิฟกำลังอยู่ตรงทรายดูดอะไปกันครับไปกันเลยครับ ไปเร็วไปเร็วแม่กิฟแม่กิฟตรงนี้มีทรายดูดเห็นเปล่า จริงๆเนี่ย นั่นไงเห็นควันเปล่ามาเร็วมาเร็วมาดูควันนี่ควันออกมาแล้ว อุ้ยทุกคน เนี่ยแหละตรงนี้แหละเป็นภูเขาไฟทรายดูดเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้มาหาแม่เร็วมาหาพ่อเร็ว อุ้ยควันออกมาเยอะมาก อุ้ยสวยอะทุกคน ไบร์ทอย่าเข้าไปใกล้นะถ้าเข้าไปข้างล่างอะมันดูดขาน้องไบร์ทไปเลยนะระวังนะระวังอุ้ยอุ้ย ระวังนะระวัง ไม่กลัวกันเหรอ
ไม่กลัว
จริงเหรอโอเคครับทุกคนพ่อแบงค์จะสาธิตให้ดูว่าทรายดูดเป็นยังไงเนี่ย อันเนี้ย ถึงแม้จะเป็นภูเขาอะแต่ดูดิเวลาพ่อจับอะมันนุ่มๆแบบนี้เลยอุ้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 ย มันเป็นทรายอุ้ยเจออะไรดูดนิ้วหนูเหรอ
เจอตัวอะไร
เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรอยู่ข้างในโอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้พ่อแบงค์จะมาสาธิตวิธีการ เล่นกับทรายดูดตรงเนี้ยเป็นภูเขาเหมือนกันนะแต่ดูสิมันเป็นทรายดูดแบบนุ่มนิ่มแบบเนี้ย พ่อแบงค์ทำให้ดูไบร์ทถือนี่ให้พ่อหน่อย นี่ อันนี้คือมายากลทรายดูด ดูพ่อแบงค์ทำอะไรดูนะ 1 2 3ไม่กิฟ เฮ้ย ลมพัด นี่ออกมาได้ไง ไม่กิฟเชื่อไหมว่าข้างล่างเป็นทรายดูด
No
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่มีทาง
เดี๋ยวค่อยดูอะไรนะไปยิงถือนี้ นี่คือไม้คทาวิเศษ เอานะ ทุกคนเตรียมตัวนะ ทรายจะดูดแล้วนะ หลับตาไว้ หลับตาไว้ หลับตาไว้เบียง เอ้ย ทรายดูดไปแล้ว ใช่ เชื่อยังแม่ แม่เชื่อยัง นี่ทุกคน เป็นหลุมบ่อแบบนี้เลยอะ เอาอย่างนี้น้องไบร์ททำดูไหมไบร์ทอยากทำไหมมา ที่ตรงไหนที่มีทรายดูดอะเขาจะมีหอยอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีทรายดูด เลือกทรายดูดของตัวเองเลย มีหลายอันเลย นี่นี่นี่อันนี้ใหญ่มาก ดูสิทุกคน เนี่ย ถ้าเราขุดดูมันก็ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเราเอามายากลจิ้มลงไปอ่ะ มันจะเกิดทรายดูด งั้นไบร์ทเอานี้นะ โอเคไหม โอเค ก่อนอื่นไบร์ทต้องกินสแน็คแจ็คก่อน มาแม่กิฟขอสแน็คแจ็คหน่อย นี่ ไบร์ทชิมอันนี้เข้าไป สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน นี่ แล้วตอนนี้นะครับ น้องไบร์ทจะโชว์มายากลสุดเซอร์ไพรส์ มาครับ มาครับ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ อ้าว ฉีชูชา ปิ้ง อุ้ย <laughs> มันไม่ออก เอาใหม่ เอาใหม่ เอาให้ออก เอาให้ออก 1 2 3อุ้ย ออกมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะมาดูทรายดูดกันต่อเลยครับ งั้นเรามาจิ้มทรายดูดเลยนะ ทรายอันเนี้ย กลัวไหมกลัวไหมอุ้ยทุกคนเริ่มกลัวกันแล้วว่า เอาละครับ น้องไบร์ทจะจิ้มลงไปแล้วครับ อุ้ย หอยหายไปแล้ว เฮ้ยทุกคน ข้างล่างนั้นมันเป็นทรายอุ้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 ยมันดูดขาบิงเข้าไปแล้ว ดูสิทุกคน <laughs> ขาบิงติด บิงพ่อบอกแล้วว่าอย่าลงมา มันดูดขาบิงเลยอะเอาไงดีไบร์ทเราเอาน้ำมาใส่ขาบิงไหมล่ะ เอาไหม ขาบิงติดอยู่อย่างเงี้ย บิงรอแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อเอาน้ำทะเลมาให้ไปไปไปนี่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 เอาที่ตักน้ำไป ตักน้ำไป โอเค เอาตักไปไม่ต้องเยอะจะได้ยกไหว เอาไปช่วยบิง ไหวไหมไหวไหมอันนี้เดียวนี่ โอ้ยน้ำทะเลมันมาไปเร็ว เร็ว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 โอเค ไป ไปช่วยบิงช่วยบิง บิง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  เทไปเทไป เทน้ำ โอเค เป็นไงบิงเอาออกได้ไหม ออกแล้วออกแล้วอีกข้างนึงข้างนึงออกได้ไหมเร็วช่วยกันขุดหรือว่าเอาน้ำอีกโอ้ยออกแล้วออกแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะมันยังเหลือภูเขาไฟอีกหลายลูกเลยอ่ะบิงอยากลองไหมต่อไปครับทุกคนน้องบิงต้องเล่นมายากลก่อนนะมายากลของน้องบิงเป็นแบบใหม่นี่เป็นกล่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้อ่ะบิงได้เป็นไหมอ่ะทำให้พ่อดูหน่อย
เดี๋ยวจะไปเก็บลูกบอลเอง
ถ้าเปิดออกมาครับจะมีลูกบอลสีน้ำเงินอยู่แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วก็เอาสีน้ำเงินออกมา
ทำให้ไป
อ๋อบิงเขาเอาสีน้ำเงินแอบไว้แล้วก็ทำยังไงต่ออ่ะมันไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ย ไม่มีนะไหนในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่มีอะไร ทำยังไงครับ อ๋อบิงเสียบเข้าไปแบบนี้ ฮะ หนูเอาสีแดงมาจากไหนอ่ะ เมื่อกี้เอาสีน้ำเงินแอบไปแล้วนะ เอ้ามันทำแบบนี้ได้ไงอ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะเอาครับ
ต้องเอาสีแดงกลับไปก่อน
เอาสีแดงกลับไปได้เหรอ
แล้วสีน้ำเงิน
เอ้า สีแดงหายไป แล้วสีน้ำเงินอยู่ในกระเป๋าอีกแล้ว ทำได้ไงเนี่ย น้องบิงเก่งมากอ่ะถ้าอย่างนั้นน้องบิงเลือกภูเขาไฟของหนูเลยครับภูเขาไฟหนูอยู่ไหน เอากล่องนี้เหรอภูเขานี้มันใหญ่มากเลยนะ มันเป็นภูเขาไฟทรายดูดครับทุกคนแต่อันนี้มันใหญ่เกินไปอันนี้มันสำหรับพ่อแบงค์แล้วล่ะหนูไปเลือกอีกอันนึงอันนี้ละกัน เนี่ยอันนี้มีหอยอยู่ถ้าเราเจาะลงไปอ่ะพอทรายดูดอ่ะหอยมันจะหายไปเลยนะพร้อมไหมแต่ก่อนอื่นน้องบิงเอานี่ไปก่อนสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม แล้วก็ เราต้องใช้ไม้คทาวิเศษด้วยนะนี่คทาวิเศษของเรารับไปครับ เราจะใช้คทานี้แหละมา เตรียมตัวนะทุกคน หนึ่งเปิดหอยก่อนเปิดหอยอันไหนดีเราจะเสกคาถาลงไปแล้วนะหนึ่ง สองสาม เฮ้ย น้องบิงทำได้ กลายเป็นหลุมทรายดูดแบบนี้เลย โอ้มันเป็นหลุมแบบหลุมอากาศเลยอะ มันเป็นไปได้ไงอะ มาแล้วแล้วนี่คือทรายดูดหลุมสุดท้ายนี่เป็นหลุมของแม่กิฟนะครับหลุมเล็กมากแต่ว่าเวลาดูดอะมันดูดแรงเลยนะแม่กิฟมีมายากลที่จะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไหนมายากลยังไง ไหนดูนะหนึ่งสองสาม
หาย
เอ้า
เป็นไง
มือหายไปแล้ว ทำได้ไงอะ
ได้เปล่า
มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ
ไว้เล่นไป
ไหน ทำยังไงทำขออีกทีหนึ่งมายากลนิ้วโป้ง
แม่เป็นคนสอนกับมือ
เอาครับหนึ่งสองสาม ไหน นิ้วโป้งมันจะหายเหรอ อุ้ย นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ได้ไงอะเอากลับมาให้หน่อย
ง่าย
อ้าว แม่กิฟเอาแบบของจริงสิของจริงอะที่แม่กิฟฝึกเรียนมาตั้งแต่ป .6 อะ
แม่เล่นไม่เป็น
ไหนทำยังไงอันนี้กล่องนี้มันเป็นเหมือนของ
เอามาแม่เอามาเอา
มันเป็นกล่องน้องบิงนี่ไหนทำยังไงครับ
มาดูดีๆนะห้ามกระพริบตาเลยนะต้องถลนตาไว้ให้ดีๆถ้ากระพริบตาแล้วจะพลาดความสำคัญไปเลย
อ่ะ ต้องแบบ ต้องทำตาโตจ้องไว้ให้ดีนะ
จ้องไว้
อ่ะ1 2 3อุ้ย มองไม่ทันเลย
บอกแล้ว
เอาดิ
แสดงว่าเมื่อกี้กระพริบตาใช่ไหม
เมื่อกี้สงสัยกระพริบตาไวไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้สีอะไร
อ๋อสีน้ำเงิน
อันนี้สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีอะไร
สีน้ำเงิน
ให้ดูอีกทีนะ
ก็สีน้ำเงินอยู่ดี
แล้วอันนี้ถ้าเกิดเราใส่ลงไปอ่ะถ้าเกิดเราใส่ลงไปในกล่องอ่ะมันจะกลายเป็นสีแดง
อ๋อเรา
แต่ว่าแม่ต้องใส่ก่อนนะแต่ว่าแม่ต้องขอความร่วมมือให้ทุกคนเรียกสีแดงมา
ใส่สิ เรียกสีแดง
แดง
สีแดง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 
อ่ะหยุด
อ่ะหยุดหยุดหยุด
ถ้า
ไหนดูซิสีแดงมาไหม เอ้า กลายเป็นสีแดง เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับทุกคน กลายเป็นลูกบอลสีแดงไปแล้ว ไหนไหนขอเอาลูกบอลสีแดงออกมาหน่อย พ่อขอถือไว้ได้ไหม
แล้วเอาไปทำไม
ถือไว้ได้ไหมก็มันไม่มีลูกบอลแล้วอะ เอาลูกบอลสีน้ำเงินกลับมาได้ไหม
ได้
ทำได้เหรอ
แต่ว่าเราต้องบอกไอ้สีแดงอะว่าสีน้ำเงินให้สีน้ำเงินกลับมา
อ่ะทุกคนมาเรียกสีน้ำเงินหน่อย
แต่แม่ต้องใส่ก่อนนะ
อ่ะ สีน้ำเงินจงมาสีน้ำเงินจงมาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เฮ้ยสีน้ำเงินมามีสองสีแล้วแม่เจี๊ยบทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย โอเคและนี่คือกองทรายดูดกองสุดท้ายนะครับขอคาถาพิเศษของแม่หน่อย ออกมาแล้ว ขนาดคาถามันยังออกมาจากเสื้อได้เลยอะ เอานะครับเอานะครับเด็กๆเตรียมตัวดูนะครับเอานะเตรียมตัวนะทุกคน1 2 3แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบไปไหน เดี๋ยวบิงทำให้ดูบิงทำให้ดู เอาละ1อุ้ย บิงจะลงเหรอลูกเอาแล้วบิงลงไปในทรายดูดแล้วกบไว้กบไว้ มาเดี๋ยวเราจะมาราดน้ำกันครับดูซิน้องบิงจะออกได้ไหมตาเนี้ย บิง ทรายดูดน้องบิงขาหายไปเลยขาบิงหายไปไหนเดี๋ยวไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วน้องไบร์ทเราไปช่วยกันเอาน้ำมาใส่ดีกว่าเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย ปิ๊กจะล้มพ่อเร็ว
บิงรอแป๊บนึง
พ่อเร็วๆอย่ามัว
พ่อใส่น้ำก่อน
พ่อเยอะจัง
แล้วหนักมากไปช่วยหน่อยช่วยกัน โอ้ย 1 2 3
No, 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 no.
พ่อ
มันหก
ไม่ใช่
มันหกเดี๋ยวมันต้องราดตรงนี้เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งไปช่วยน้องพิง ไปช่วยหน่อยมันหนักมาก ไปครับไปครับ ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน อุ้ยออกแล้ว
ไม่เอา
ออกไหม
มันแน่นขึ้นอ่ะ
มันแน่นมันแน่น ขึ้นแล้วเย้ โอเค
อยากเล่นทะเล
แล้วนี่คือคลิปทรายดูดของพวกเรานะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นทะเลก่อน
ทุกคนอย่าลืมกันนะสแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มรับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้แน่นอนเปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนด
โอี เคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink & Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย